มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้แม่เข้าป่าไปหาฟืนมา ได้ทั้งฟืนได้ทั้งหน่อไม้เลยอุ้ยร้อนด้วยเหนื่อยด้วย แม่ได้หน่อไม้หวานมา เห็นมันมีกอไผ่อยู่กอนึงโอ้โห ที่หยดอะดูป่ะนั่นแหละแบบนั้นเลย ก็เลยได้หน่อไม้มาด้วย ก็เลยนึกไปนึกมา มาต้มหน่อไม้ให้หนูดูดีกว่า ต้มหน่อไม้กับซี่โครงหมูอ่อนเนี่ย แต่การต้มหน่อไม้นะมันมีเทคนิค คนสมัยก่อนอะฟืนเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่าเมนูเนี้ยมันต้องใช้เวลานาน เขาก็จะใช้ฟืนก่อไฟไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆ แม่ได้หน่อไม้มา แม่ได้หนึ่งเมนู จะมาบอกเคล็ดลับการต้มหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนอะทำยังไงให้น้ำซุปมันหวาน แล้วน้ำใส่แต้งไม่เป็นฟองอุ้ยว่าแล้วก็คันว่ะ คันไปหมดแล้วก็มาบอกวัตถุดิบก่อนดีกว่า ต้มหน่อไม้กระดูกหมูอ่อนของแม่เนี่ยจะมีอะไรไม่ได้อู้คันจริงๆนะเนี่ยก็มีหน่อไม้นี่หน่อไม้สดแม่ได้หน่อไม้สดมาซี่โครงหมูอ่อนแม่สับมาให้หนูดูเรียบร้อยแล้วกระเทียมจีนรากผักชีพริกไทยเม็ดพริกไทยขาวนี่นะวัตถุดิบไม่เยอะเลยเครื่องปรุงก็ไม่เยอะเลยเกลือซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำเจียวจ้าผักชีทำทำไอ้นี่ก่อนเลยหน่อไม้ อืม สับดูก่อนเลยนี่หนูจะดูว่ามันอ่อนไม่อ่อนจิกมันดูนี่อันนี้อ่อนโอ้อันนี้ยังอ่อนอยู่ โอ้ยนิ้วเนาะอันนี้ยังอ่อนอยู่แม่สับลึกไปหน่อยเนี่ยกดลงไปเราก็รู้แล้วมันนิ่มเห็นไหมยอดยอดยอดโอ้นิ่มอันนี้ยังใช้ได้ถ้าเกิดกดไปแล้วมันสักๆเงี้ยมันยังใช้ไม่ได้มันก็แข็งใช่ไหมล่ะ เราได้หน่อไม้แล้วเราไม่ใช่เราไม่ใช่เราจะไปต้มเลยนะเราต้องต้มหน่อไม้เอาน้ำทิ้งไปก่อนสองน้ำการต้มก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแม่ตั้งน้ำรอไว้แล้วนี่ แม่ก็เอาเกลือใส่ลงไปนี่เกลือใส่ลงไปในน้ำก่อนนะ หั่นแบบนี้ก็ได้นะหนูจะปอกแบบไหนแล้วแต่หนูปอกแบบนี้ก็ได้ บางคนเขาก็ใช้ปอกแบบนี้บางคนเขาก็ใช้ลอกเอา แม่จะทำพร้อมกันไปสองเตานะอีกเตาหนึ่งคือแม่จะต้องลวกลวกต้มหน่อไม้น้ำทิ้งน้ำนะสองรอบส่วนอีกเตาหนึ่งแม่ก็จะตุ๋นซี่โครงหมูอ่อนไปด้วยมันจะเสร็จพร้อมๆกันเวลามันจะได้ไม่ยืดเยื้อหนูจะได้ทำความเข้าใจแบบง่ายๆอีกอันหนึ่งแม่ก็ต้มหน่อไม้ไปต้มไปหั่นไปอย่างนี้แหละลูก นี่นะ นี่แม่ก็ต้มแม่ใส่เกลือไปแล้วแม่ก็ต้มนี่นะ ส่วนหมูนะเคล็ดลับการล้างหมูเนี่ยแม่เคยบอกแล้วสลัดคาวหมูแล้วล้างด้วยเกลือมันจะไม่มีกลิ่นเขียงไม่มีกลิ่นคาวของเลือดเลยหนูเอานี่เนี่ยล้างไปใส่ลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปขยำขยำขยำล้าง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 ให้เรียบร้อยเดี๋ยวแม่ไปล้างก่อนนะลูกนะ
Okay.
เรียบร้อยแล้วจ้าจากการสลัดคาวหมูมาเรียบร้อยล้างน้ำเกลือมาเรียบร้อยแล้วนี่อ้าวดูเอาเองว่ามันใสแดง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 ยังไงสีมันสวยเห็นไหมเนี่ย รากผักชีกระเทียมพริกไทยเกลือมาตรงนี้เลยจ้าซีอิ๊วขาวอย่าเพิ่งใส่นะจ้าใส่เกลือลงไปเลยจ้านี่ กระเทียมเลยจ้า ใส่ลงไปเยอะๆไม่ต้องกลัวกระเทียมเนี่ย จากนั้นเราใส่หมูลงไปเลยนี่ใส่หมูลงไปเลย เปิดไฟให้แรงก่อนอันดับแรกหนูเปิดไฟแรงก่อน เปิดไฟแรงๆไปเลย ต้มสักสิบนาทีให้มันหนังจากเดือดแล้วสิบนาทีนะหน่อไม้เนี่ยต้มเพื่อไล่ความขมความขื่นไล่ยางไล่อะไรไล่ความขันไล่ไล่ไล่ให้มันออกไปให้หมดไล่ผีไล่สางโอ้ยเนี่ยต้มไป ต้มไปเรื่อยๆก่อนเอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง เทคนิคการต้มให้น้ำมันเดือดแรงๆอย่างนี้เปิดไฟแรงๆอย่างนี้แม่บอกแล้วว่ามันไล่ฟองเห็นไหมถ้าเราเปิดไฟอ่อนฟองมันไม่นี่ฟองมันมาเป็นอย่างนี้ฟองมันไม่มารวมอยู่อย่างนี้น้ำหนูไม่ใส่แน่นอนนี่ไล่ฟองมันไล่เลือดไล่สิ่งสกปรกมันออกมานี่เห็นปะจากนั้นพอเราเห็นแล้วว่ามันใกล้หมดแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็เบาได้
Okay.
ทีนี้เราเบาได้แล้วพอฟองหมดเราก็เบาเราก็จะตุ๋นหมูไปเรื่อยๆในลักษณะนี้นี่ทีนี้เราตุ๋นหมูไปเรื่อยๆเราก็ใส่รากผักชีได้แล้วเราก็ใส่พริกไทยได้แล้วอ่ะใส่พริกไทยเม็ดลงไปเลย ใส่รากผักชีลงไปเลยจ้า ใส่แต่รากนะไอตัวข้างบนนี่จะพงใส่ไว้ใส่ก่อนขึ้น เราก็หันมาดูหน่อไม้ของเราพอดีกันเวลา ตักหน่อไม้ขึ้น เราต้มไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ย หน่อไม้ที่เราต้มรอบแรกแล้วเราก็มาต้มรอบสอง สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการต้มหมูผ่านไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนี่นะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยจ้าแน่สังเกตน้ำแม่เห็นไหมใส่แตงแนงแตงแนง นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่ปิด อันนี้สองน้ำแล้วบุกสองน้ำน้ำสองแล้วเดี๋ยวหนูก็ไปล้างนะลูกไปล้างแล้วก็ไปใส่ตุ๋นกับ
Okay.
ซี่โครงหมูตุ๋นไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆ ของหนูเนี่ยน้ำซุปไม่หวานแน่นะหนูก็หยอดน้ำตาลลงไปได้นิดหน่อยนะแต่มันจะได้ความหวานจากกระดูกหมูที่เราต้มน้ำซุปกระดูกหมูเราก็ได้ความหวานจากหน่อไม้แล้วเนี่ยเราก็ตุ๋นมันไปเรื่อยๆลูกถ้าชอบเปื่อยมากก็ประมาณนั่นแหละไฟอ่อนๆหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเกิดไม่ชอบเปื่อยก็กำลังกรอบกำลังกินกำลังดีอะไรก็สี่สิบนาที หนูจะดูว่ามันใช้ได้ดีหรือยังดูที่กระเทียมกระเทียมมันจะใสแล้วมันจะจมถ้ากระเทียมยังลอยอยู่อย่างเงี้ยมันยังใช้ไม่ได้กระเทียมยังไม่สุกแล้วก็ความหวานของกระเทียมยังออกไปไม่เต็มที่กระเทียมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันได้ที่แล้วเนี่ยกระเทียมเนี่ยมันจะจมลงไปใต้น้ำซุปเอ
Okay.
อคิดง่ายๆสบายใจไทยแลนด์ โอเคเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนี่ นี่นะ แม่จะเพิ่มรสชาติ แม่บอกแล้วแม่ชอบกินอะไรที่มีความเป็นหอมน้ำปลาแม่คนตอจวโอ้แม่ชอบจริงๆเลย จากนั้นก่อนเสิร์ฟนี่เลยจ้ากระเทียมเจียวของแม่ที่แม่บอกเจียวใหม่ๆหอมๆใส่ลงไปเลยจ้า พริกไทยจ้า อืม เลิศบอกได้คำเดียวว่าเลิศกินหน่อไม้ก่อน อืม อืม เลิศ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 มันมีความฉ่ำเขาใช้ซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยเพราะว่ามันมีติดมันใช่ไหมน้ำเนี่ยมันจะมีเงาเลยแล้วก็หมูเนี่ยมันจะนุ่มแต่ถ้าใช้หมูเนื้อแดงอย่างเดียวหมูสะโพกหรืออะไรเนี่ยมันจะแข็งอันนี้กำลังอ่อนดีเลยนะกระดูกอ่อนเนี่ยสามเนี่ยตุ๋นอีกสักพักนึงนะกระดูกนะเคี้ยวได้กรุบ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 เลยแหละรสมันจะเป็นแบบว่าเค็มอ่อนๆเนาะแล้วมันก็หอมแล้วก็จะมีหวานปลายลิ้นนิดหน่อยเวลากลืนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหวานเวลาเราเคี้ยวเออหน่อไม้เราจะได้รสสัมผัสของหน่อไม้ซึ่งมันมีความหวานอืมได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วอย่าลืมนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปแล้วนะไปแล้วจ้าอันนี้ขอเอาไปให้พ่อก่อนนะแต่ยกไม่ได้เลยร้อนว้าวไปแล้ว บ๊ายบายเอ๊ะวันนี้เราเล่าเรื่องกันหรือยังเราไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยอ่ะวันนี้